สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Hexagon Pro Studio กันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ที่เขามาแจกกันนะครับ นี่เลยครับ หีบอาวุธหลัก โอดิสซี่ครับ ซึ่งก็สามารถซื้อได้ตามจำนวนที่มีเลยนะครับ มีทองเท่าไหร่ก็สามารถซื้อได้ ตอนนี้ก็จะมีหีบหลายตัวนะไอหีบหลายตัวนะครับ จะมีพวกอาวุธเกราะรองเท้า มีเกือบครบเลยครับเนี่ย วงแหวนก็มี แต่ข้อเสียมันคือไม่สามารถตีบวกได้นะครับ ไม่สามารถตีบวกได้ ไม่สามารถตีบวกได้พลังฮีโร่ดิสนีย์ดิสซี่ไหลเวียนผ่านสิ่งนี้อ่าซึ่งก็เกือบทุกอันเลยไม่สามารถตีบวกได้ แต่ค่า status ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอาวุธที่ยังไม่ตีบวก อย่างเช่นอาวุธเอออ่ะรีวิวผ้าคลุมเลยดีกว่า ผ้าคลุมผมถ้าไม่ตีบวกจะ ซี พี อยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบสี่ แต่ถ้าเป็นอาวุธผ้าคลุมโอดิสโอดิสซี่ตั้งมั่นนะครับ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ซี พี จะเยอะกว่ามากเลย ถ้าผมตีบวกถึงระดับ เจ็ด ก็ต้องระดับ แปด ถึงจะสามารถ ถึงจะมี ซี พี สูสีกับเออผ้าคลุมโอดิสซี่ขวานโอดิสซี่ก็เหมือนกันนะครับ พวกอาวุธก็แนะนำถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เน้นตีบวกนะครับ เน้นที่ ซี พี สูงๆ แล้วก็อัพเวทเสริมหินก็แนะนำเลยเซตนี้มีแจก อยู่ที่ร้านค้ากิจกรรมนะครับ ร้านค้าโอดิสซี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆแนะนำเข้ามาหาซื้อพวกอาวุธที่ตัวเองไม่มี ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่มาแจกของที่เป็นอาวุธเป็นชุดเกราะค่อนข้างมีคุณภาพเลยครับ แต่ก็มีข้อเสียที่ไม่สามารถตีบวกได้ แต่ข้อดีของมันคือ ซี พี สถานะค่าสถานะ status อะไรมันก็จะสูงสูงกว่าแบบสูงเหมือนของตีบวกเจ็ดบวกแปดนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่เป็นสายฟรีนี้แนะนำเลยครับ ซี พี สูงสูงราคาก็ค่อนข้างน่าคบหานะครับ ราคานี้ ก็ให้เพื่อนสามารถซื้อได้เลย ลองลองลอง ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็ยังไม่มีมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมหลักๆเนี่ย ถ้ามีอัปเดตอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำทางวิดีโอ หรืออัดคลิป บอกอีกทีใน YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ คลิปสั้นๆวันนี้